สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ทรู ดิจิทัล พาร์ค สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งที่นี่นะคะมีสถานที่จัดงานที่ทันสมัย แล้วก็หลากหลาย สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าแล้วก็การจัดงานได้อย่างมากมาย การเดินทางนะคะก็เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งนั่งลงรถไฟฟ้ามาลงที่ บี ที เอส สถานีปุณณวิถี เดินออกมาที่ทางออกที่ หก นะคะ แล้วก็เดินเชื่อมสกายวอล์คเข้ามาตรงมาที่ ทรู ดิจิทัล พาร์ค ได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาดูสถานที่จัดงานที่มีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอะไร โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ เห็นตัวข้างหลังที่เดินผ่านเราไปไหมคะ อันนี้ขอแทรกคิวนิดนึง อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องตรวจจับอุณหภูมิ แล้วก็เครื่องตรวจวัดว่าถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากเนี่ย เขาก็จะบอกว่าให้ใส่หน้ากากเดี๋ยวนี้แบบนี้นะคะ เป็นตัวที่ค่อนข้างทันสมัยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวหุ่นยนต์ robot นะคะ อ่ะ กลับมาเรื่องนี้ต่อ เราอยู่ที่ชั้นห้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งทราบว่าทาง ทรู ดิจิทัล พาร์ค นะคะ ก็จะเปิดสถานที่ใหม่ นอกจากชั้น หก ชั้น เจ็ด แล้ว ก็ยังมีสถานที่จัดงานที่เป็นชั้น ห้า เพิ่มเติมอีกด้วย สามารถจัดแบบ classroom ได้ ความจุเนี่ยประมาณ สามสิบสอง คน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมีสถานที่ที่เป็นบริเวณเป็นเหมือนแบบอยู่ข้างหน้าหมดตอนนี้นะคะ ค่อนข้างแบบใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานที่แบบว่าจัดกิจกรรมจัดอะไรต่างๆได้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาให้ดูกันค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จัด catering ได้นะคะ ส่วนด้านนู้นเห็นไหมคะ ไกลๆ ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นที่จัดงานจัดกิจกรรมอะไรต่างๆได้ ซึ่งแบบว่าหลากหลายมากเลยค่ะ
เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน solution ที่เราช่วยหรือ offer นะครับเช่นเอา robot เนี่ยไปช่วยในการเปิดงานพูดคุยกับแขก register งานคนเข้างาน อันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในยกตัวอย่างก็คือ uplift customer journey ให้ให้ customer เนี่ยรู้สึกว่ามันมี interaction กับการใช้งาน นอกจากงานพวกงาน organizer ที่จัดอยู่แล้วอย่างปัจจุบันนะครับ มันก็ทำให้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ Digital Solution เนี่ย
ห้องเวิร์กช็อปนะคะ จะอยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ เป็นรูปภาพแล้วก็วิดีโอในห้องเวิร์กช็อปนะคะ ประตูนี้สามารถปิดได้ แล้วก็ห้องเวิร์กช็อปหนึ่ง สอง สามนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าสามารถเอ่อ เลื่อน partition ออกแล้วก็ทำเป็นห้องเดียวได้ อันนี้ประตูนะคะ กำลังขยับประตูค่ะ
ตอนนี้ค่ะอย่างช่วงโควิด เป็นช่วง social distance จะอยู่ได้ประมาณ ถ้าเป็นแบบ classroom เนี่ยตอนนี้ค่ะที่เรานั่งอยู่จะอยู่ได้ประมาณ สิบห้า คนค่ะ แต่ถ้าในช่วงที่เป็นเวลาปกติจะอยู่ได้ถึงประมาณ สามสิบ คน แต่ถ้าเป็น theater เนี่ยค่ะช่วงโควิดจะได้ ยี่สิบสี่ คน ถ้าในช่วงปกติได้ถึง ห้าสิบ คนค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเปิด connect กันหมดทั้ง สาม ห้องอะค่ะ ในถ้าเป็น classroom เนี่ยจะได้ทั้งหมด เก้าสิบ คน แต่ถ้า max สุดๆเลยในแบบ theater จะได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ ก็จำนวนจะอยู่ตามตาราง ส่วนรูปนี้ค่ะจะเป็นงานต่างๆที่เราเคยจัดมาภายในห้องเวิร์กช็อปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Town Hall นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ เรียกว่า Town Hall S M L ตรงนี้เนี่ยเราจะไปดูที่ Town Hall S กันค่ะ ด้านซ้ายมือที่ให้ดูเมื่อกี้จะเป็นห้องรับรองนะคะ ไว้สำหรับรับรองแขก วี ไอ พี หรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ เจ๋งมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราจัดประชุมที่ห้อง Town Hall S นะคะ ก็จะได้ห้องประชุมนี้แถมมาด้วยค่ะ ไว้สำหรับเตรียมความพร้อมต่างๆ เจ๋งมากเลยนะคะ ตื่นเต้น ตรึ๊ดมองข้างล่างลงไปนะคะ ช่วยโบกมือได้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนนี้เป็น Town Hall M นะคะ เป็นไซส์กลาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเคยจัดคอนเสิร์ตมาแล้วด้วย สามารถเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็จัดงานได้ถึงประมาณสี่ทุ่มค่ะ ส่วนนี้เป็น Town Hall ส่วนอันนี้เป็น Town Hall Town Hall L นะคะ ซึ่งสามารถจุได้สูงถึง หนึ่งร้อย คนนะคะ แบบที่ไม่ได้เป็น Social Distance ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณที่เรียกว่า boardroom นะคะ ไว้สำหรับรับรอง วี ไอ พี ได้ หรือว่าจะสามารถจัดเป็น Live Streaming ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทางถ้าเกิดมองไปทางด้านมุมซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเห็นวิวค่ะ เห็นวิวบ้านเรือน ด้าน ด้าน ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องนะคะ ห้องประชุม ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณ foyer นะคะ ซึ่งที่ ทรู ดิจิทัล พาร์ค เนี่ยก็มีบริการที่เป็น Virtual Event ด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ที่ ทรู ดิจิทัล พาร์ค ได้โดยตรงค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบริเวณ foyer นะคะ ที่อยากจะให้เห็นภาพ โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือห้องที่ทุกคนอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นห้องที่เรียกว่า auditorium นะคะ ใน auditorium ของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่าห้องเนี้ยสูงมี ceiling height เนี่ยสูงถึง เก้า เมตรเลยนะคะ ข้างบนเนี่ยก็สามารถแบบ hang ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ capacity ทั้งหมดเก้าอี้ทั้งหมดที่เราเห็นนะคะ ถ้าเป็น social distancing เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ที่นะคะ แต่ว่าตอนไม่ social distancing เนี่ยเราก็จุได้สูงสุดถึง สี่ร้อย ท่านเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ อันนี้จะเป็น keyword เล็กๆ ก็คือว่าเรามีเก้าอี้สีแดง หนึ่งร้อยแปด ที่นะคะ อันนี้สำคัญยังไงเดี๋ยวเราจะมารู้กันที่หลังนะคะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวจอสกรีนตัวนี้นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ที่ความแรงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ANSI นะคะ แล้วก็ตัวจอนะคะจะมีความกว้างเอ่อความกว้าง แปด เมตรนะคะ สูง ห้า เมตรนะคะค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อ preview monitor screen ก็คือเดี๋ยวทุกท่านนะคะ สามารถเดินดูในห้องนี้ได้นะคะ เราจะมีจอมอนิเตอร์ของแบบ speaker ไว้ตรงในตัวเวทีด้วย แล้วก็จะมีจอ delay นะคะ ข้างบนก็มีเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น double deck นะคะ สองชั้นนะคะ ชั้นหกชั้นเจ็ด อันนี้จะเป็นในรูปแบบของงานที่เราเคยจัดมานะคะ
โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จบแล้วแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนจบเลย จริงๆตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ข้างนอกตึกนะคะ เมื่อกี้ก็จะกลับแล้วแต่ว่านึกขึ้นได้ว่าไม่ได้ปิดจบ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย